โอโม นี่กับผีกันผีของตัวนู้นครับ นี่อยู่ก่อนครับไปส่งน้องที่ไปโรงเรียนนี่เป็นสิบปีแล้วครับตอนนี้ ทะเลเหยียกกับก็เหยียกจะตามมาเลย ฉันจะไปไหนครับ ถ้าเรียกนี่ฉันจะอยู่ตรงไหนเลยมันจะตามมาทันทีเลยครับ เดี๋ยวทะเลนะผมไปให้ไกลเลยผมเรียกเนาะ ฟังไปส่งจะ ไปส่งน้องอันมีไปโรงเรียน เมียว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  เมียวเมียวเมียว เมียว ไปไปส่งจ้าโรงเรียนไหม ไปส่งน้องเลยไม่ใช่ส่งจ้า คุณมากับมันนอนบนกอด ตัวเอียดเด็กตัวเอียดอยู่บนเกยแล้วก็มันไม่ครบ เวลานั่งกินข้าวเนี่ยมันจะนั่งทาครับ นั่งทามันจะไม่กวนเลยครับนั่งทาให้เราก็กินเสร็จพอเรากินเสร็จถึงเราไปเอาให้มันครับ คุณฟูร้อยครับ รูคว้างมาครับแม่ตัวนี้ จำใจอยู่ตรงไหนก็ให้เรียกมาเลยครับ ไปช่องจ้าไปโรงเรียนก่อน มา มามาดิมาดิ มาดิมาดิมาดิ ตามครับ จำใจอยู่ตรงไหน สุดยอดครับ มาเร็ว เอาไว้ลูกอมลูกว่าเจ้า มา นี่ครับ โอ้คว้างครับ แต่ไม่ให้ในผมโดยตัวเย็ดนู่นดีครับที่ในคลิปนะ กลัวมันพอมันเห็นมันอยู่โกนนั่นกลัวมันที่ครบ มันก็เล่นกันครับ ไปไหมไปส่งน้องไหม ส่งน้องไปโรงเรียนไหม
ขนมอะไร
ส่งน้องอันมีไปโรงเรียนไหม
ไปจำเรานั้นมีเลย
เดี๋ยวก่อยลบมาเนาะเดี๋ยวอาหารให้กินเนาะ ครับเดี๋ยวให้อาหารต่อเดี๋ยวเนาะ ให้อาหารต่อเดี๋ยวเนาะ ให้อาหารต่อเดี๋ยวเนาะ เดี๋ยวให้อาหารต่อเดี๋ยวนะ ลงมาลงมา เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาให้อาหารไปส่งน้องแป๊บเดียว